ชอบจริงๆคำเนี้ย
ก็ไปสิครับ ฮัลโหลฮัลโหล
มึงจะเจอไอ้พวกฝรั่งโวยวาย
<laughs>
มันดีแล้ว มันไม่ได้เจอไอ้โปรไฟล์กูเมื่อเช้าอ่ะ
ทำไม
เออพูดเอา ยอมรับ
ยอมรับแล้ว
คนดีมึงอ่ะไอ้ศีลนี่เหี้ยเหลือคนเดียว
เอากดไงกูกดยอมรับไปแล้วอ่ะ
คนนี้
กดแล้วมันมีกดนี่กูกดอะไรล่ะ
อ่าให้เจอ
กาแตกไป อ๋อด่านโรงงานโอ้โหด่านคลาสสิก
อ๋อ นิว นิว อะไรเปล่าวะ นิวเคลียร์
ด่านคลาสสิก เป็นด่านแรกที่
ตอนนี้ฝรั่งมันยังไม่นอน
เป็นด่านแรกที่ไอ้มาร์คลงแรง
ลงแรงเลยเหรอ โอ้ my god
เฮ้ยเคยลงไหมเพื่อนคุณเคยลงแรงป่ะ
ไม่เคย เอ้ยเคย
นะ
เคยดิ ไม่งั้นมันจะพุ่งอ่ะ
บอกเลยว่าซีเรียส
อ้วนไม่เคยบอก ไม่ได้เหรอ
ดะ อ้าวฝั่งไหนเนี่ย
แค่
มึงอยู่ฝั่งไหน
แค่ยิงพลาดนิดเดียวมันอยู่ เดี๋ยวไปมึงกูยังไม่เข้าเลย
กูเข้าไปแล้ว
แค่ยิง
กูยัง
กูอยู่ฝั่ง
พลาดนิดเดียว
ไม่เคย
โจร ฝั่งตำรวจ
ฝั่งโจรเหรอเอาโจรก่อนก็ได้เอาโจรก่อนก็ได้
ที่ผ่านมากูยังไม่เคยเลย
วาย
กูยังไม่ได้เข้าเหมือนกัน
โอ้ย ไอ้เหี้ย กูเดินวน
กูยังไม่เคย
ตามโจรเนาะตามโจรเนาะ
อืม
โจรครบยังเนี่ย
โดนก่อนนะ
ยังยังมี
เออเออ
ยังยังยัง
คนหนึ่ง
เอามาเลือกทีมหายมาเลือกทีมหายมาเลือกทีม
พอพอ โจรนะ
ใช่
เออ
สวย
เลือกทีมไหน มาด้วยกัน
เฮ้ยแม่งมันมี ฝั่งมันมีเทพเจ้าชาวเลยเนี่ยวะมึงดูดิ
ไม่มี
ไหนวะ
ว่าไม่ใช่
อ๋อ นั่นแหละชาวชาว
ชาว ชักว่า
มหาเทพ
ไม่ใช่ชาวธรรมดา
เฮ้ยมึงอยู่ตรงไหนกันวะ
มี
แตก
มึงอยู่จุดเบียนไหม
อยู่ตรงนี้ อยู่จุดเกิดนี่
เกิด เกิด
โอ้ย
อ้าวเหรอ
ไอ้เหี้ย
อ้าว ยิงใครวะ ดูเลยเมื่อกี้
ก็ อ๋อข้างบนเหรอ กูอยู่ที่สุดท้ายเลยคือยิงใครไม่ได้
กูยังไม่ได้ยิงใครเลย เอ้ย
มันหลอกกูเลยวะ
คือมันเลงไว้
เออ
อุ่นมาแล้วหมดซีเรียส
ซีเรียสกัน
เอาปืนอะไรดีวะเออกูลืมใส่ปืนมาชิบหายละ
กดออกกดออก
ไม่เป็นไร
ใครแม่งเอาโปรไฟล์ชาวลงไว้ไอ้เหี้ย
<laughs>
อ่า อ่า
มันมันต้องมาตรงนี้อ่ะมันต้องมาตรงเนี้ย
เอาอย่างโกดังกลางเลยเนี่ยมีที่โดนยิงเยอะเลยตรงนี้
ไปไปที่เก่าแล้วปะไปที่เก่าแล้วปะสูตรสูตรสูตร
ไปเลี้ยวไป ไปเลี้ยวไปดีกว่า แป๊บนึงแป๊บนึงมานี่มานี่ ไอ้ตีมานี่ไอ้ตีมานี่
ไหนมึงอยู่ไหน
เอาเดี๋ยวทั้งเนี้ย
ไหนมึงอยู่ไหนวะ
เออ
อยู่จุดไหนนี่อ๋อเห็นละ
วางเลยวางเลย
ระวังข้างบนด้วย
เห็นวางเลย
ข้างบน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 
อุ้ย ตรงไหนเนี่ย
ข้างบน
วนวน เฮ้ยทำไมวนแม่นจังอ่ะเวลาเวลา
โอ้ยโดนอ่ะอ้ายไม่ไหวครับ ไอ้ตรงข้างละไอ้ตรง
โอ้
โอ้
เยี่ยมเลย
มันมันล็อกเป้าเนี่ยไอ้เหี้ยร้อยแม่งโดนนัดเดียวจอด
แม่นแม่น
ว่า
งั้น
งั้น
พุชเหรอพุชนี่ไปว่าอะไรนะ
เออ เฮ้ย เล่นอาวุธหนักดีไหมวะ <laughs> อาวุธหนัก
มันช้า ช้าเกินไอ้เหี้ย ซ้ายขวาซ้ายขวาไปไหน
ปืนกูมันถนัดเออะ
กูมาบีนะเนี่ย โอ้ย ระวังตัวหนึ่ง
โอ้โหใครใครแม่ง ใครแม่งอัดหลังกูวะ
เอออยู่แถวเนี้ยแถวนี้แหละ
ไปดีไปดีไปดีไรเฟิลไรเฟิล
ไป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 ถอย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 ไปก่อน
มีเอ็กอะไรเฟิลไรเฟิลจู่โจมไรเฟิลกลางๆไรเฟิลระยะกลางไม่ดีไม่ดีต่อไปหน้าประตูดีเน่า
เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้เว้ย มันอยู่หลังประตูกูเนี่ย
มาดูหน่อยแบบ
กูได้ยินเสียง reload อยู่
อุ้ย หัวว่ะ เอาจริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
โตใช่ไหม
เปิดเปิดไปอยู่ทางขวา
เวลา วนวน
ลิ้นเปิดไปเลย ลิ้นเปิดไปอยู่ทางขวา
เฮ้ยทำไมแม่งโดนเฮียวะ
ของของมันอะ
เอาละ
เอาจริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่น่าใช่วะ
ไม่ไหวแล้ว
ทำไมวะปวดขี้เหรอ
สี่
มึงเห็นไหมล่ะ
ไปขี้ก่อนก็ได้นะ
มึงเห็นปืนกูไหม มึงเห็นปืนกูไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่มันใช้คำว่าซูเปอร์แมนไอ้เหี้ย
เนี่ยกูอยู่เนี่ยมึงเห็นปืนกูไหม
ซ้าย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 เลย
เฮ้ยอาวุธหนักเฮ้ยอาวุธหนัก
The first time playing the map this my มึงเล่นอะไรมึงดูแมปหน่อยดิเออเก็บเสียงหน่อยก็ได้เฮียไม่มีใครว่า บนกระบวนกระบวน
โอ้ย
เฮ้ยระเบิด ระเบิดควัน
ซ้ายก็ได้นะ ไปซ้ายเลงบนให้กูด้วย
โอ้ยเหี้ยอยู่ข้างล่าง
ไอ้ที่รถ
ไอ้เหี้ยกูเล็งบนอยู่ข้างล่างตรงประตูอะ
ข้างล่างเหรอตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน ไอโปรไฟล์ชาวอ่ะยิงเลย
ตรงไหนตรงไหนอยู่ตรงไหน
ไอ้เหี้ยโดนทำไม ไม่นั่นนั่นนั่น เฮ้ยทำไมไม่ตาย
สู้ไม่ได้วะ ไอ้เหี้ย
ทำไมมันแม่นขนาดนี้อ่ะเช้าจริงเปล่าวะ ไม่น่าใช่ว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวดูก่อนว่าเช้าตอนนี้เช้า
ไม่ใช่
stream อยู่ไหมว่า
อันนี้เอปิเก้ ที่หนึ่งของเราเอปิเก้
ว่าเช้าไม่ได้ stream หรอกตอนเนี่ย มันชอบ stream ตอนช่วงเช้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ยมึงดูเวลาด้วยดิ <laughs> ทางนู้นกี่โมงแหละ
ไอ้เหี้ยกูจัดปืนนี้แหละพอแล้ว
เวลาอะไรไปขวาก็ได้
หมดเวลาแล้ว
อะไรไม่เวลา
อะไรมึงว่าอะไรหมดเวลาอะไร
บอกว่าดูปืนกูนี่
อ่ะ
เอามึงโยนระเบิดให้กูทำไมเนี่ยใครว่าโยนระเบิดให้กู
ใครโดนใครโดนวะ เพื่อนแม่งโดนวะ
ยังไม่มีใครโดน
เรียบร้อยระวัง
ไปเอเลยไปเอเลย
ไอ้เหี้ยดักรอกูเลยเหมือนมองเห็นน่ะ
ไปเอเลยก็ได้
ระวังนะอยู่ข้างบนอ่ะไอ้
มันต้องเรียน
ไอ้ร้อยกูเห็นมึงอยู่
ไป
ทางซ้ายข้างบนน่ะ
ไปบน
เออตรงไอ้ทางเดินน่ะทางเดินข้างบนน่ะ
บาดเอง
ล่างก็มีบนก็มี มึงได้ยินเสียงมั้ยล่ะ
โอ้โหแม่งไอ้ดับนัดเดียวจอดเลยเนี่ยวะ
ไอ้ด้านมันนัดเดียวจอดอยู่แล้ว
ไม่ไหวแล้ว
เอ้กูว่ากูยังไม่ได้หัวหลอดนะใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ไม่ไหวแล้ว
มึงเริ่มรอด
ไม่ไหว
เริ่มรอดแล้ว
ไม่ไหวแล้วนะ
เธอทำแบบนี้ได้ยังไง
เอาเหี้ยผิดทาง
แต่บางทีมันก็แม่น
เอาถูกเอาถูกแล้ว
บางทีแม่งก็แม่นเกินนะ
ไม่เขียวไปตลอดเลยเฮีย
ไปบีแม่งเลย กูได้ยินเสียงใครปาระเบิดควัน ทางนู้นว่างไหมวะ ยิงแล้ว
ไม่เห็น
ไปเดี๋ยวไปนั่นแหละเดี๋ยวไป
เบอร์เกอร์โดนเบอร์เกอร์โดน เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยกูก้มขนาดนี้มันโดนได้ยังไง
โอ้
มันโดนอ่ะ
จริงๆ สวยสวยขวาอีกหนึ่งขวาอีกหนึ่งขวาอีกหนึ่ง
ไอ้สัตว์เอ้ย
สเปรย์ได้แล้ว
ได้ ได้เลย มาดิ
เออไฟแบ็กใส่ตัวเพื่อนสวยใครวะ
กูไม่ได้โยน เฮ้ยใครใครกูเห็นกระโดดอยู่นั่นน่ะ
ตายตาย
เฮ้ยมันมีคนกระโดดอยู่ตรงกูเนี่ยกระโดดตรงไอ้หน้าต่างตาด่างอ่ะหน้าต่างโอ๊ยโดนละ
ไหน ตอนไหนไม่ดีหรอก
สินโดน
หน้าต่างมึงเห็นไหม
เลยเลยเลยหน่อยเลยเลยหน่อย มามามา
แล้วเราก็ใครวะ
มานี่มานี่มานี่เฮ้ยไม่ได้เก็บระเบิดมาเหรอ
ไม่อยู่ไหนอยู่กับใคร
กูเบิร์อยู่กับกูแต่กูตายแล้ว
โอ๊ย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 เหี้ยกูโดนกูโดนกู ไอสัตว์นี่แม่งแม่นที่หาย กูกำลังจะไปเก็บแม่งเดินมาพอดีห่วย ระวังนะระวังระวังลอยระวัง เออได้ตั้งตาหนึ่งก็ดี ไอ้นี่มันนักแข่งหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอซิเก้ไงไม่รู้จักเหรอ
กูไม่ได้ดูนานละเฮ้ยกูได้ เอ เค เฉย ใครโยนมาให้กูวะ
เป็นสื่อของให้หรอ ดูด้วยนะ
เฮ้ยนี่เหรอ
นี่นี่นี่
ขวามีด้วยเหรอ
มีกูได้ยินเสียง
เสียงระเบิดหลอนหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่กูได้ยินเสียงตีนเลยเลย นั่นนั่นมันพังมาแล้ว นู่นนู่นนู่น เออ ที่เดิมที่เดิม ไอ
ใครวะ เออ ตรงไหนวะ
เอา ไอ้เหี้ยเล่นหลังกูแล้ว
เฮ้ยใช่ไหมนะไอ้เหี้ยทำไมมันไม่มองเลยวะ มันกระโดดมาแต่ยิงมือใส่หลายอ่ะไม่ใช่ว่าตาม
เราเจอผู้พิเศษหรือเทพเจ้าวะ มาแล้วมาแล้ว
หืมขวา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 
ไม่ทันละ
เดี๋ยวก่อน
เอา แข่งฆ่าได้หนึ่งตายตั้งเจ็ดไอ้ขาดเลย
ระดับไหนแล้ว
อืม เป่าหัว เฮ้ย ใครใครโดนสอย ลบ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 
บี บี ยูบีนี่แหละ
มันสโมกบังไว้
อุ้ย
ทางไหน
ขวาขวาหนึ่งขวาหนึ่งขวาฟาร์มาสข้างล่างข้างล่างอยู่ล่าง
เหี้ยแพ้ปืนพกได้ไงสัตว์
อนาถา
ไอ้ควย
เธอมาทำให้ฉันหัวเราะ
เธอจะให้ฉันหัวเราะ
ไอ้สัตว์โยนระเบิดลวงไปก่อน นี่โยนระเบิดไปตรงนี้ ปุ๊บ
ถ้ามีระเบิดเหรอโยนไปทางใต้ดิ
กูโยนไปแล้วกูโยนไปแล้วกูโยนไปแล้ว
เออสวยสวยสวย สวยสวย โถเมโถเมโถเม
โอ้ยเหี้ยเอ้ยขยับเมานิดเดียว เฮ้ยมีคนมามีคนมามีคนมา
เพื่อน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 
ไอ้เหี้ยกูตกใจหมดไอ้สัตว์
ไว้ร้อยโดน
เฮ้ยระเบิดอยู่กับใคร วาย
sniper โดนหัวบูมอัพ what อะไรเนี่ย วิ่งไป B วิ่งไป B
เฮ้ย อย่า มันเหมือนมันรู้ว่าว่ากูอยู่ตรงเนี้ย
มา มีตัวหนึ่งว่ะ ตัวหนึ่งอยู่บนหัวกูแน่เลย
ระวังระวังช่องช่อง
ไว้
ไป เหลือสองเหลือสอง
สวย
บน ยางไม่โดน
ไหนบนเหรอ บนหรือล่าง
สวย ตายแล้วตายแล้วเพื่อนยิงแล้วเพื่อนยิงแล้วเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว เพื่อนยิงอยู่เพื่อนยิงอยู่
นู่นกูเห็นอยู่
สองไว้สองไว้ ฝ่าไว้มึงฝ่าไว้อย่าไปตาม ไปเลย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 หนีเลย
ไม่ได้ไม่ได้นี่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 
ไม่ทัน
ไม่เป็นไรได้เงินอยู่สามพัน
หัวร้อน ไอ้ว่า
โยนระเบิดให้เพื่อน
ฮีโร่ไปไหน
มา มีมา มีวิ่งมาอยู่ โอ้ย ใครโยนวะ
ไหน
เนี่ย ตรงประตูเนี่ย
บีปะ
นี่เนี่ย
ทำไมกู
ตรงกูเนี่ย
ทำไมกูไม่เห็นวะ
มันกำลังมา
ไปถึงบี
สวย เฮ้ย เออกูโดนกูโดนกูโดน
เฮ้ย กระตุกค้าง เอ้า